บุกแคคตัสทำไมนี่ เออ เออ ปลูกข้าวโพด น้ำไม่พอเหรอ ยังไม่พออีกเหรอ อ๋ออ๋ออ๋อ อ๋อเอาแคคตัสไปก่อนเอา เออ อืม โอ้โหมันก็โตช้าเหลือเกิน เดี๋ยว ไม่มีอะไรกินแล้วครับ โอ้ย อ่ะปลูกต้นไม้ก่อน ไปหาแหล่งน้ำมา ไปเอามาไป พวกทีมนักสำรวจ เอาน้ำกลับมา อ่ะ อ้าว โอ้ เห็ดพิษ เห็ดพิษ ลาม เห็ดพิษลาม ข้าวโพด ข้าวโพดลงบ้างยังเนี่ย นะพวกเองปลูกข้าวโพดยังเนี่ยอ่าปลูกแล้วปลูกแล้ว อ่า เริ่มมีน้ำ โอ้ เข้าทะเลทราย สร้างถนนดีกว่า <laughs> เรารอครับรอ นี่ นี่คือ เห็ด เอาเห็ดไปทำไม เดี๋ยว ออนบูติเกน อ๋อ เอาเห็ดมาแปรรูป อ่ะ ออนบูด็อกเตอร์อ่า อ๋อตั้งตรงไหนเนี่ย หมอ หมอสัตว์ประหลาด ออนบูด็อกเตอร์อ่าตรงนี้แล้วกัน มันใหญ่มาก อ่าปุ๊บ อ่ะทำทางเข้าตรงนี้ดีกว่าครับ อ่าอ่า ข้าวโพดเริ่มมา อ่า อดใหญ่อีกไหม เออผ่านแล้ว อ่าเริ่มมีน้ำน้ำน้ำเริ่มมาข้าวโพดเริ่มมี อ่าแล้วเห็ดพิษ จะทำยังไงดีกับเห็ดพิษ น้ำน้ำอ่ายี่สิบเอ็ดแล้วครับ เราจะแบ่งได้ไหมนี่ แบบ คอมโพส อ๋อ ปลูกแคคตัสไป อ่า ฮะ อ้าว หมอหมออยู่ไหน เออ อ่ะ sleep command อ่ะ sleep command เออสั่งให้นอน คนเดียวก็พอ เออทำไมหลายคน หมอหมอก็คนเดียวก็ได้เออ เบอร์รี่อ่ะ ยังเป็นอีกเหรอ เบอร์รี่เป็นช้าคนเดียวเออ มาถางป่าดีกว่า เออ เนี่ยถางให้หมดเลย เออ อ้าว ออนบูหิว แล้ว กูจะให้อาหารมันยังไงเนี่ย ไหน เดี๋ยวเดี๋ยว น้องน้องหิว เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูจะให้อาหารมันยังไง อืม อ่า ออนบูฟีด อ๋อ สร้างอันนี้ นี่ เอา เร่งเลยครับ พวกเองพอ นี่ อ่า อ่า ไป เอาหินมา น้องหิว น้องหิว เร็วเดี๋ยวออนบู ออนบูอารมณ์ไม่ดี เร็ว เออ ต่อยเลย เอา เฮ้ย มันลามแล้ว มันจะมาแล้ว เอาปิดไปก่อน เออ เอา builder เอา เร็ว มาสร้างก่อน อ่า มันจะมาแล้ว เอาปิดไปก่อน อ้าว เออ แบกไป ไม่เอาบิวด้วย ฮาเวส นี่ โฟกัสก่อน เออ เห็ดพิษจะเข้าเมืองแล้ว ไหน เอามาฟุต ฟุตดิ อ่ะ รีแพริ่ง อ๋อ อ่า เหลือเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ ไอ้นี่มั้งไหมเนี่ย อ่า เหลือห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยว ให้อีก อ่า ให้อีก บาย ให้อีก อ๋อเนี่ยครับ ปุ๊บ งับ อ่า อ่า โอ้โห น้อง น้องกิน น้องกินโลกแค่เนี้ย เอาปิดไปเลย เออ วีด อ่า น้องป่วยไหมเนี่ย อืม อ่า เริ่มดี Move mouse บอล Vertex Toxic Display in the toolbar Toxic อันนี้เหรอ อ่า เดี๋ยวเปิดทำการหมอก่อน อ่า มา โชว์ แอนติโดตเอาไป เอาไปวู อ่า อ้าว แน่ หิวศูนย์ สลีป แหมสั่งให้มันนอนได้ไหมเนี่ย ไหนดูดิ สลีป นอนซะ เออเชื่องนี่หว่า <laughs> อ่านี่จะชั่วโมงหนึ่งแล้วเหรอ นอนไป เออ อากาศเย็นแล้วเหรอ วาย อ่ะ ไหน มีเดียม อืม ส่งคนสำรวจครับ อากาศดี น้ำไม่มีแต่ว่า ไม่ไม่ใช่ปัญหา ตัด ไหน research research เราเรา research อะไรอยู่เนี่ย ฮะ research อะไร อ๋อ research นี่ research ข้าว น้ำเริ่มมีครับ อืม toxic ยังยังไม่หมดอีกเหรอ เออหมอรักษาหน่อย อืม โอ้ย เพลินนะเนี่ย วันที่ห้าสิบ โอเค เดี๋ยวผมขอจบไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ยาวละ ยาวไปละ ขอบคุณที่ เอ่อ ขอบคุณที่มาฟังผมบ่นให้ฟังกันนะครับ ขอบคุณมากครับ เจอกันคลิปต่อไปครับผม สวัสดีครับ อ่า เดี๋ยวขอจะไป save ก่อน อ่า save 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 อ่า save novice save ปั๊บปั๊บอ่า back to menu.